เพื่ออรรถรสในการรับชม เราขอเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาชาวโลกครับ
บุกโลกทั้งทีต้องให้คุ้ม
คุ้ม
ฮะ CJ Supermarket
โอ้ยขาวหักเลย
ดูขึ้นยานมาทำไมอ่ะ
ก็ที่นี่คุ้มสุดแล้วครับหัวหน้า
แบบนี้ต้องพิสูจน์ เฮ้ยต่างดาวบุก ทำตัวปกติ ลุย
ของกินเพียบเลย เดินสวยกันได้ด้วย
สำหรับลิปสติกเราก็มีให้เลือกหลายสีหลายเฉดเลยนะคะ
เสียดายจังมีแค่3ปาก เอาปากละสีดีไหม
เลิศค่ะ
ทำไมถูกแบบนี้นะ
คุ้ม ถูก คุ้ม
อันนี้ก็ถูก
ไม่มีผิดสักชิ้นเลยเหรอ
คุ้มถูกคุ้มถูก คุ้มถูกคุ้มถูก
ไม่มีผิดสักชิ้นเลยหรือไร
กาแฟซื้อ1แถม1ทุกพุธครับ
ของฉันแก้วขวาแกปากซ้ายแกก็กินแก้วซ้ายไปสิ
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
โอ้โห ของฉัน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  อ้าว
ไม่เป็นไรที่ตู้แช่ก็มี
เจอแล้วกาว
ทั้งหมด220 บาทค่ะ
ทั้งหมด220 บาทค่ะ
พี่คะ พี่
อ๋อ ไม่มีเงิน งั้นตรงนี้ ขอฟรี
โอ้
ฟรีอะไร
ก็ไม่มีเงินอ่ะ มีให้ยืมปะล่ะ
ไม่มีเงินสดอ่ะ
อ้าว
แต่ ไม่มีเงินสดก็จ่ายได้
และยังมีบัตรสบายการ์ดสะสมแต้มไว้แลกสินค้าหรือซื้อสินค้าในราคาสมาชิก อย่างเท่
เฮ้ย ดูเหมือนพวกเดียวกันเลยอะ
อย่ามาเนียน นี่มันร้านของชาวโลกเขาเอาไปคืนเร็ว
คืนเข้าไป
เสาด้วยเด็ ครบ พบทุกสิ่งถูกจริงถูกทุกวัน CJ Supermarket
ไปเลยข้าจะอยู่ดาวโลกแล้ว ใช่ไหมเพื่อน